สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวัน
ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @toon33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @toon33 นะจ๊ะ
ค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับไปเริ่มที่บุนเดสลีกาเยอรมันตี 2:30 11อย่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคดวลกับอันดับ9โวล์ฟบวกนะครับกลัดบัคชนะ3เสมอ1แพ้1โวล์ฟบวกชนะ1เสมอ1แพ้3ฟอร์มสวนทางเลยแถม head to head โวล์ฟบวกก็เป็นรอง5นัดหลังสุดที่เจอกลัดบัคพวกเขาไม่ชนะเลยเสมอ3แพ้ไปถึง2เกมนะตัวเล่นครับกลัดบัคในบ้านวันนี้นิโก้เอเวดี้ยูเลนไวเกิลแล้วก็อารัสซาเนเปลียส่วนโวล์ฟบวกมาเยือนนะครับเซดิกเซซิเกอร์แอสเตอร์วารันชิกและกองหน้าอย่างโยนัสวินนะคู่นี้กลัดบัคแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งดำดูแล้วทั้งฟอร์มหลังเอ่ยทั้งสถิติการเจอกันกลัดบัคดูดีกว่าทีมเยือนโวล์ฟบวกชัดเจนแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วย1ประตูกับ3คะแนนเท่านั้นเพียงพอสำหรับแฟนๆเลยหมอเจ้าถิ่นครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ไปต่อกันที่โฟลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตี3ตรงระดับ6มงเปลีเย่ดวลกับจ่าฝูงอย่างนีสนะครับมงเปลีเย่ชนะ2เสมอ1แพ้2นีสชนะ4เสมอ1ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head นีสก็ดีกว่า5นัดล่าสุดที่เจอมงเปลีเย่พวกเขาชนะไป3เสมอ1แพ้แค่เกมเดียวนะตัวเล่นครับเจ้าถิ่นมงเปลีเย่วันนี้บูบากาคูยาเต้ยอริสโชตาร์แล้วก็เอกออาดัมส์นะครับส่วนนีสทีมเยือนนะดันเต้ฮิเชมบาดาอุยและกองหน้าตัวเก่งอย่างเตเรมมอฟฟี่นะคู่นี้นิสบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอตัวชาไปซีกหนึ่งซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสเสมอก็มีเพราะมงเปลีเย่เล่นในบ้านก็ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่นิสดูแล้วมีโอกาสจะบุกเบียดชนะออกมาได้1ประตูเท่านั้นเพียงพอสำหรับทีมเยือนแล้วก็จะเป็นจ่าฝูงต่อไปในลีกเอิงด้วยมองทีมเยือนนะครับนิส ปิดท้ายกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับตี3ตรงอันดับ10 แบล็คเบิร์นโรเวอร์สดวลกับอันดับ6 เปรสตันนอร์ทเอนนะครับแบล็คเบิร์นชนะ3แพ้2เปรสตันชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มต่างกันเล็กน้อย head to head เท่ากันชนะฝั่งละ2เสมอกันไป1เกมจากนัดล่าสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับแบล็คเบิร์นในอีวูดพาร์คในบ้านตัวเองวันนี้ครับเจมส์ฮิลซอนเดรทอนสตัดและกองหน้าอย่างไทลิสดอแลนนะส่วนเปรสตันครับมีเลียมลินเซอารันบราวน์แล้วก็วิลคีนคู่นี้แบล็คเบิร์นเล่นในบ้านแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอทุกอย่างก็จบแฟนๆร้องไห้ระงมเช่นกันนะครับคู่นี้ดูแล้วโอกาสเสมอสูงมากๆ 0-0 ในสกอร์ยอดฮิตเลยสำหรับคู่นี้ดูแล้ววันนี้มองทีมเยือนกันแล้วกันนะพอดูแล้วแบล็กเบิร์นบังคับชนะแบบนี้ยากไปสักนิดหนึ่งกันแล้วกันทีมเยือนครับเปรสตันนอร์ทเอน สรุป3ทีมจะทำความเป้าค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนีสและเปรสตันนอร์ทเอนนะฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ